สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งสวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกานะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านได้ธุดงค์ผ่านหน้าวัดหนองแหน ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาเป็นโรงเรียนหนองแหนนะครับ ก็มีคณะคุณครูและก็เด็กๆพี่น้องของเราปู่ย่าตายาย ที่ท่านมารอกับไหว้ขอพรหลวงตานะครับ ที่จุดนี้นะครับ เข้าร่มเลยพี่ ค่อยๆแล้วครับระวังนะครับ น้ำนะครับคุณตาคุณยายแกะเป็นน้ำมงคลได้เลยครับพวงมาลัยนำไปไหว้พระนะครับ เอาดอกไม้ไปไหว้รถได้พี่นะไหว้รถไหว้พระนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะน้ำดื่มที่ถวายหลวงตาเสร็จแล้วสามารถนำขึ้น
คนท้องป่ะพี่พี่คนท้องเนี่ยเออพอดีเลย น้ำเอาไปดื่มด้วยนะพี่นะเป็นน้ำมงคลนะพี่พี่เอาไปหมดแพ็คเลยนะไม่ต้องแกะเอาไปหมดเลยพี่อ่ะ นะครับสาธุครับผม นำเป็นน้ำมงคลนะครับพี่น้องญาติธรรม สำหรับคนท้อง ถนนหมายเลขสองสามนะครับถนนหมายเลขสองสาม ตอนนี้ใช้ถนนหมายเลขสองสามนะครับพี่น้องญาติธรรม อ่าอำเภอกุดรังนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ มุ่งหน้ายังอำเภอกุดรัง สาธุสาธุครับผม นิมนต์นิมนต์หลวงตาพี่อ่านิมนต์หลวงตาฝั่งนู้น ตรงนี้จะเป็น วงเวียนนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะน้ำดื่มที่ถวายหลวงตาเสร็จแล้วสามารถนำใส่ได้ สามารถนำใส่รถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะ
สวัสดีพี่น้องพี่น้องนะครับทุกคนทุกท่านนะครับก็ เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ขณะนี้มาถึงแยกแล้วนะครับมาถึงแยก มาถึงอ่า แยกวงเวียนนะครับ พี่น้องเราจะหนาแน่นนะครับจุดนี้นะครับ วางน้ำแกะน้ำเป็นน้ำมงคลนะครับพี่นะ แกะแกะเอาน้ำเป็นน้ำมงคลดอกไม้เอาไปไหว้พระนะครับ ไหว้พระไหว้บ้านนะครับคุณป้าเอาไปเลยนะครับ คุณตาคุณยายนำน้ำไปเป็นน้ำมงคลด้วยนะครับแกะเอาน้ำด้วยนะคุณยายเด้อครับ ครับผมได้ได้คุณป้าเราก็แกะเราเอาน้ำเป็นเอาดอกไม้ไปไหว้พระน้ำเด้อครับเด้อ ทางนี้พี่น้องท่านพูดอีสานนะผมก็พูดอีสานกับพี่น้องด้วยนะครับ อ่า
กู้ภัยคนนี้ยังอยู่นะ
โหด
คอยห้ามคนเนี่ย
แน่นอนนะครับ สาธุสาธุครับ
ไม่เอานมไปไว้กิน ยายเอานมไว้กินเลยนะ
กู้ภัยท่านนั้นจะสั่งให้พี่น้องได้นั่งลงเพราะว่าเวลาเราเดินนะครับ เดินถ่ายมันจะดูไม่เหมาะนะครับเราต้องนั่งลงแล้วถ่ายนะครับ
เอาให้เด็กน้อยไปเลยเด้อ
พี่ พี่พี่พี่น้องชมว่าทำงานได้ดีมาก พี่น้องบอกว่าทำงานได้ดีมาก
ที่ว่ากลับบ้านไผ่ไปแล้ว
สาธุสาธุครับผม
แจกของหน่อยอะไรเอาไว้ เอานมไปกินเลย
จะมีอาสาคอยช่วยบอกฝั่งซ้ายนะครับให้พี่น้อง เรานั่งลงถ่ายภาพถ่ายภาพนี้ถ่ายได้นะครับไม่ใช่ว่าถ่ายไม่ได้ถ่ายได้แต่ว่าเราต้องนั่งถ่ายเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ไม่ฝุ่นนะครับ นะครับเวลาถ่ายภาพออกมามันก็จะมองไปแล้วสวยนะครับ ถ้าเรายืนต่างคนต่างถ่ายก็จะกลายเป็นมุง นะครับมุงนะครับคนข้างหลังก็จะถ่ายไม่ได้ด้วยนะครับ นี่อย่างพี่ผู้ชายนี่เป็นตัวอย่าง นะครับนี่ ท่านจะนั่งถ่าย
นมให้เด็กน้อยไปเลยเด้อ
นี่พี่น้อง
ให้เด็กน้อยข้างหลังไปเลย
อาสาข้างหลัง คุณยายเอาดอกไม้ไปไหว้พระนะครับ
น้ำแพ็คเดียวยกขึ้นถวายเลยนะจ๊ะด้านหน้ายกน้ำไม่รอเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นถวายเลยนะจ๊ะหลวงตาจะได้ไม่ต้องยกนะ ด้านหน้ายกน้ำไม่รอเลยค่ะ ยกน้ำไม่รอเลยนะคะด้านหน้า
นะครับนั่งถ่ายกันแบบนี้นะครับดูงาม
ยกน้ำไม่ถวายเลยนะคะด้านหน้ายกน้ำไม่ถวายเลยเก็บร่มด้วยนะจ๊ะเก็บร่มด้วยค่ะเก็บร่มด้วย
กางร่มเลยพี่กางร่มให้เด็กเลยเด้ออากาศมันร้อนนะครับ นะครับสวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ
ยกน้ำไม่รอเลยค่ะ
ถนนหมายเลขสองสามนะครับสองสาม
ยกน้ำไปรอเลยนะจ๊ะ
มุ่งหน้าอำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามวางได้เลยพี่วางได้เลยพี่นะแกะเอาน้ำเป็นน้ำมงคลด้วยนะพี่นะ ครับผม
ยกน้ำไปรอเลยนะคะน้ำแพ็คเดียวยกขึ้นเลย
อย่าลืมแกะน้ำเป็นน้ำมงคลนะครับผมแกะเอาได้เลยนะพี่เด้อสองขวดสามขวดฝากลูกฝากหลานได้นะครับ ถ้ามีดอกไม้ก็นำดอกไม้กลับไปไหว้พระ
ยกน้ำรอเลยนะคะด้านหน้ายกน้ำรอเลย
ไหว้รถนะครับ วางได้เลยพี่วางได้เลยครับ นมเอาให้เด็กเลยนะพี่นะนมให้เด็กไปดื่มเลยนะนี่สองคนนี่ นี่มารอหลวงตานะครับ
เอาไปกินเลยนะ
เอาไปกินเลยนะครับ
ยกน้ำยกยกน้ำไปถวายเลยนะคะยกน้ำขึ้นเลยนะคะด้านหน้ายกน้ำไปรอเลยนะ
สาธุสาธุวางได้เลยพี่ด้านหลังวางได้เลยนะครับ
ยกน้ำขึ้นสูงค่ะยกน้ำขึ้นถวายเลยจ้ายกน้ำเลยจ้ายกน้ำขึ้นสูงจ้า
อ่ะ ด้านหลังวางได้เลยครับด้านหน้ายกไว้รอก่อนนะครับอ่ะ แกะน้ำได้เลยนะครับคุณป้า
ยกน้ำเลยนะคะยกน้ำขึ้นขึ้นถวายเลยนะ
แกะน้ำได้เลยครับวางได้เลยครับผมวางได้เลยนะครับแกะน้ำได้เลยครับ สองขวดสามขวดก็แล้วแต่พี่น้องอยากได้นะครับ เป็นน้ำมงคลนะครับหลวงตาท่านอนุญาตนะครับ
แกะน้ำเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ
แกะน้ำได้เลยนะพี่นะ
สิริมงคลได้นะคะ
แกะน้ำเป็นน้ำมงคลนมเอาให้เด็กนะพี่พวงมาลัยไปไหว้พระครับ
ด้านหน้ายกน้ำไปรอเลยนะคะน้ำแพ็คเดียวยกขึ้นเลยนะคะ
สาธุสาธุ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ
ยกน้ำขึ้นถวายเลยนะจ๊ะด้านหน้ายกน้ำขึ้นเลยจ้า
ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นฝากพี่น้องด้วยนะครับ สาธุสาธุครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ